ติงเย่สวัสดี คุณเด๋ วันนี้หน่องไอดินก็จะมาเที่ยวที่ท่าน้ำปากเกร็ดท่าน้ำปากเกร็ด ท่าน้ำเป็ดก็คืออะไร ก็คืออะไร ก็คืออะไรวะ เราจะไปเที่ยวไหนนะ
มีน้
เราจะไปไหนนะ ลืม เฮ้ยมึงเราจะไปไหนนะ
ไปเกาะแก
เออ ไปเกาะเกร็ด อันนี้คือทางไปอ่า ท่าน้ำทางไปเกาะเกร็ด กินซิดิส นู่นอยู่นู่นนั่นแหละ น้องหมา นี่อะไรเนิ่นนานที่มากที่ไม่ได้มาถ่าย vlog ตอนนี้ก็ถ่าย vlog เป็นแนวตั้งแต่ลองทำอะไรแปลกๆท่านแหน่คุณเด๋ก็จะไม่ค่อยเห็นอะไรหรอกก็จะเห็นแต่หน้าน้อง เป็นทางไปท่าน้ำแล้วก็จะมีมีน้องเก็บเก็บตังค์อยู่ ไอแดง <laughs> คนนี้นะจ๊ะก็เราเรือข้ามฟากมา และนั่นก็คือสิ่งที่เราจะไปน้อยมากเพราะว่าเป็นวันธรรมดา เพราะปกติตอนนั้นเรามาวันไหนนะเราวันหยุดคนก็เยอะมาก ขึ้นเรือละจ้า แสงสวยดีนะเนี่ยโอ้โหเก้าอี้เก้าอี้จะหักลายละฉันไม่ได้หนักขนาดนั้นนะยา จ่ายค่าข้ามฟากสองบาทนะจ๊ะสองบาทสองบาท สองบาท คือมันเงียบมากเพราะเป็นวันธรรมดา ถ้าตัดภาพไปที่แบบวันเสาร์อาทิตย์นะ flashback ไป ไม่ได้ถ่ายไว้ <laughs> วิบรรยากาศดีมาก ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ เจ ดี เจดีเอียง เขาเรียกกันแบบนี้นะ แต่ไม่รู้ว่าเรียกยังไง <laughs> โห อุ้ยบรรยากาศดีมากเลยแบบลมอ่อน ไม่อ่อนนะลมอะลมแรงแล้วก็ <laughs> มีแดดอ่อนๆ เออ ก็ได้ feel ไปอีกแบบเนาะ ได้ feel สดชื่นไปอีกแบบ เช่าจักรยานนะจ๊ะ คันละสี่สิบบาท งั้นงั้นไป แก๊งแฟนฉัน ไม่ไม่ไม่
ตอนนั้นคือ
เอาล่ะ เราก็จะมาปั่นจักรยานเที่ยวรอบเกาะกันแล้วนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นทางที่เราจะ ขี่ไปกัน แล้วก็ปิดเสียงเอา
ย้อนรอย
นี่ก็เป็นทางเข้าวัดไผ่ล้อม เรามาวัดไผ่ล้อมก่อนเป็นที่แรก นี่โอ้โห ลมยังคงกรรโชก ไม่เปลี่ยนแปลง ที่ตรงวัดไผ่ล้อมเนี่ยคือบรรยากาศดีมาก ลมกระโชกดีมาก มานั่ง อ่าพากินลมชมวิวที่วัดไผ่ล้อม เขาก็จะเปิดวิทยุ เขาเล่าเกี่ยวกับลีลาวดี something something ลีลาวดีนี่แหละ
ของเขมรมั้ง
ก็สำหรับที่มาแล้วก็ความสำคัญของเกาะเกร็ดเนาะ
ลีลาวดีเขาเพราะว่า
ก็ไปเปิดอยู่ในวิกิพีเดียเอา
มันมันมี
เพราะว่าก็ไม่รู้
มันมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับลีลาวดี
ไปเปิดดูเอา แล้วก็เรามานั่ง พักกินข้าว ตอนนี้สั่งส้มตำคุณป้าไว้ แล้วก็บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวเขาก็จะโต๊ะให้นั่ง ก็มานั่งทานข้าวกันตรงนี้ ข้างทางโอ้โหลมเย็นมาก ก็สั่ง ส้มตำไก่ทอดนานามากินก็
ลมมันแรงไง ดีนะเอายามาส่งมา
ส้มตำอ่า อืม
อร่อยอ่ะ
คุณป้าทำอะไรอยู่
อยาก ของดีในเมืองลับ
อืม คุณหนูมากใช้ใช้ส้อมกินข้าวเหนียว สบายใจ น่ากินมากอารมณ์ก็คือแบบพัดแรงเวอร์
เอามันจะกินน้ำไหลย้อยเออมา
อืม กินเสร็จก็ไปต่อครับอืมทางคือ ดูแลดูแคบแคบมากเลย พี่ว่าวันนี้มันเป็นวันธรรมดาคนก็เลยน้อย เพราะปกติเขาเที่ยววันเสาร์อาทิตย์กัน
แต่ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ
อืมแต่ว่าคนดูเยอะกว่าวันที่มาตอนนั้นอีก ทางแคบนิดหน่อย คือทางก็แคบอยู่แล้วยังจะมีลูกระนาดมาเป็นอุปสรรคอีกอ่ะ <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตอนนี้คือตามหาร้านสวนพุทธแก้วแบบเอ้ย
ไม่ใช่ร้าน
หาสวน หาตามหาร้านโรงสีแล้วก็สวนพุทธแก้ว อะไรคือธาตุดินวะ
ร้าน
ออกแบบ
ร้านอะไรหรือเปล่า
ออกแบบผลิตภัณฑ์ดินเผา
อ๋อท่าดิน
เออน่าจะเป็นร้านแบบโอ้โห
โอ้โห
ทางเข้าแคบมาก
นึกว่าปาก
เป็นร้านของของบอยปกรณ์ เป็นโรงสีเป็นคาเฟ่โฮมสเตย์ต่างๆไม่รู้ว่าเข้าไปได้หรือเปล่านะวันนี้แต่ว่าก็ลองเข้าไปดู ก็คือเขาให้ใช้ประตูถัดไป
ซึ่งตรงไหนนะ
ตรงไหนวะ
อ๋อเขาปรับปรุงอยู่หรือเปล่า
ปรับปรุงหรือเปล่าไม่รู้ดินี่เราเจอแล้ว ก็ แล้วเราก็ได้กาแฟมาแก้วหนึ่งคือราคาก็แบบ แอบแรงไปนิดนึงจริงๆราคาเหมือนจะกาแฟน่าจะไม่เท่าไหร่แต่ว่าคือคิดค่าบรรยากาศเพราะบรรยากาศมันดีจริงๆ
ลอยจริงนะเนี่ย เจ๊ศูนย์
นี่ก็จะเป็น feel ศาลานั่ง ชิลๆ ก็กินกาแฟเสร็จแล้วก็ไปปั่นจักรยานต่อกันจ้า บรรยากาศยังคงดีต่อเนื่องไม่หยุดจ้า มีฝนตกนิดๆแล้วก็ไม่มีแล้วก็บรรยากาศดีคืน อย่างนี้เออ
อากาศสลับกันไป
อากาศอากาศแบบแปรปรวนทั้งวันเลยทางแปลกมากเลยจำ จำไม่ได้ว่าเคยมาหรือเปล่า แต่ก็เอานะ ยังไงก็น่าจะเจอทางออกอยู่หรอก เนี่ยเริ่มร้อนขึ้นนิดนึงละ น้องแมว น่ารักเอากลับบ้านน่ารัก หน้าแบบอะไรวะ อะไรวะเฮ้ย ไอ
ชอบชอบโดนลวนลาม
<laughs>
แล้วมันอยู่
อืม ไอ <laughs> ชอบอ่ะ
เราไปต่อ
นี่ก็จะเป็นโซนแบบบ้านเรือนไทย ต่างๆนานา อุ้ยอุ้ยเพื่อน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 จะไม่ไหวแล้ว <laughs> ในที่สุดก็มาถึงข้างหน้าเกาะแล้วจ้า อันนี้ก็คือข้าวหมากเป็นเหมือนข้าวหมักข้าวหมักอะไรอะข้าวหมักสาโทเหรอ ข้าวหมัก
เข้ามา
ข้าวหมากอะที่มันหมักปุ๊บมันจะ
เข้าหมักเรา
อืมมันจะมีเหล้ามันคล้ายๆเหล้าอะเป็นอาหาร
แล้วแต่เขาจะหมักอ่ะ
เป็นขนมไทยชนิดหนึ่งไม่ได้กินอะไร นี่อันนี้ก็เป็นข้าวหมาก เป็นข้าวหมักเหล้ามั้งไม่รู้จำไม่ได้ นี่นะ อืม มันจะเย็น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 ๆแล้วก็มีแบบเหมือนมีกลิ่นเหล้านิดหน่อย โอ้อร่อยมากเลยไม่ได้กินนานละ เยี่ยม เอ Market number สามสิบ ข้างในข้างในสวยมาก
มาข้างหน้าไหม
คือบรรยากาศบรรยากาศข้างใน น่ารักมาก อันนี้เป็นร้านไว้ พบ ไว้พบกันคาเฟ่ เอสฮูด สวยมาก
มาจัดจะตัว
เท่าไหร่นะสองร้อยแปดสิบ
สองร้อยแปดสิบ
นี่ก็ถูก
สองร้อยสี่สิบบาทนะจ๊ะ
เอว่าร้านนี้ดีมากเลยอะ ชุดเนี้ยเจออยู่เซ็นทรัลประมาณสี่ร้อยห้าสิบบาท สวย ร้าน จำหน่ายชุดล้านนา เอ็ม แอนด์ จี Shop ร้านนี้เฮ้ยเราเราสนับสนุน นี่คือแหล่งขุมทรัพย์ แหล่งขุมแหล่งแหล่งขุมทรัพย์อาหารขนมไทย
แบบใครที่ไม่เคย
<laughs> อุ้ยมีแต่ขนมเก่าๆที่แบบไม่ได้กินนานมากไม่ได้กินนานมากอ่ะ
ขนมความทรงจำ
อันนี้บุหรี่เด็ก <laughs> คน อ๋อแต่งตัวกระดาษจำได้ไหม อันนี้บันไดงูแบงกาโม เอาเงินจริงไปซื้อเงินปลอมมาสั้น แล้วอันนี้ก็โดมิโนเกมเศรษฐี วิ่งวิ่งอันนี้ก็คือได้ของเรียกอะไรนะตังเมไม้ ตังเมไม้แล้วก็ ขนมอะไรไม่รู้ลืมชื่อละแต่ว่าอยากกินมานานละ แล้วก็มีอันนี้คอเป็ด อะไรก็ไม่รู้ นี่ข้าวเกรียบ ข้าว ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวข้าวปากหม้อหรือข้าวเกรียบปากหม้อวะ เออสักอย่างนั่นแหละอยากกินมานานมากนั่นแหละก็ มากินลมชมวิวที่ ท่าน้ำปากเกร็ด ตรงนี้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  นั่นแหละก็วันนี้คือเป็นวันที่รู้สึกว่ามาเที่ยวแบบมาเที่ยวจริงๆมากเพราะว่า เจอร้านที่แบบหลายร้านมากที่รู้สึกว่า ดีแล้วก็ครั้งที่เราที่มาไม่ไม่เจอแบบเนี้ยทั้งที่มันเป็นวันเที่ยวนะแต่ว่าไม่เจอแบบนี้
มาเช้าไปก็พอมีคนสวยมาด้วย
เออ อืม นั่นแหละความรู้สึกแบบมันต่างกันมากเลยอะรู้สึกว่าโหวันนี้เที่ยวแบบเที่ยวจริงๆสนุกมากเป็นการเที่ยวในกรุงเทพที่เป็น one day ที่แบบ คุ้มค่าถ้าใครอยากอยากประหยัด เออประหยัดงบน้อยๆเงี้ยก็มาเที่ยวที่นี่ได้ค่านั่งเรืออะไรค่ารถอะไรเงี้ยก็ไม่ได้แพงมากเป็นที่ชิลๆเย็นๆนั่งได้เรื่อยๆนั่นแหละ
เรือโมเฮย
เรือกำลังมา ตอนนี้รอเรือกำลังมา ข้ามฟากมา
รอเรือ
รอเรือ
รอเรือรอเรือ
อ้าวเรือหาย ก็นั่นแหละ ก็ ก็นั่นแหละ แค่นี้แหละวันนี้ก็
อะไรวะนั่นแหละ
เออ ไม่รู้จะพูดอะไรละ วันนี้ก็พูดอย่างสองคำ สบายใจกับลมเย็น แค่นั้นแหละ แล้วก็แล้วก็นั่นแหละ เออ
อะไรคือนั่นแหละ
ก็ไม่รู้แหละ ก็นั่นแหละ <laughs> บ๊ายบาย